สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของคลาสเรื่องของคลาสก็คือเรื่องสำคัญอันดับต้นๆของภาษา C++ เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาพูดว่าคลาสคืออะไรคลาสทำยังไง ผมอยากให้คุณคิดตามที่ผมบอกก่อนนะครับ ซึ่งก็คือว่าคุณคิดถึงโต๊ะรีดผ้าอันนึงนะครับ แต่ว่าโต๊ะรีดผ้าอันเนี้ยพิเศษมีล้อด้วย แล้วในโต๊ะรีดผ้าเนี่ยก็ จะมีเตารีดอันนึง แล้วเตารีดเนี่ยเอาวางไว้บนหินอ่อน แล้วก็เตารีดเนี่ยเป็นเตารีดแบบพิเศษไม่ต้องใช้ไฟฟ้า แต่ว่าให้ความร้อนมากเอาละครับ แล้วยังไงต่อ แล้วก็ในเตารีดตรงนั้นเนี่ยกว้างพอที่จะใส่ผ้าที่รีดเสร็จแล้วนะครับผม เตารีดแล้วก็เครื่องรีดผ้าทั้งหมดแบบเนี้ยมันเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่มีอยู่ในอินเดีย คุณนึกภาพออกไหมครับ ถ้าคุณ เอาละครับผมจะเฉลยนะครับ มันก็คือแบบนี้นะครับผม คุณภาพที่คุณนึกกับภาพที่ตรงนี้มันต่างกันมากไหมครับ ถ้ามันต่างกันมากก็เป็นเหตุผลที่ว่าวิดีโอนี้แหละครับที่ผมสร้างขึ้นมา ผมอยากให้คุณก่อนอื่นนะครับ ดูก่อนอันนี้เตารีดนี่เขาใช้ถ่านนะครับ แล้วถ่านอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ แล้วเตารีดนี่จะร้อนมาก แล้วก็เวลารีดเสร็จผ้านี้ก็จะเรียบมาก <laughs> ครับผมโอเคครับกลับมาสู่ C+ ของเราต่อ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะมาทำให้คุณได้เห็นภาพของคลาสก่อน ก่อนที่จะมาอธิบายว่า มันมีอะไรมากมายอย่างประมาณนี้ ถ้าผมอธิบายยังไงคุณก็นึกภาพไม่ออก แต่ว่าถ้าผมเปิดภาพให้คุณดูเห็นไหมครับ แล้วผมอธิบายตามนี้ คำอธิบายแค่สั้นๆ คุณก็เข้าใจแล้ว คุณก็สามารถไปอธิบายต่อคนอื่น คุณก็สามารถเข้าใจรูปนี้แล้ว เช่นเดียวกันครับ ในที่นี้ผมก็จะเอาคลาสมาให้คุณดูในวิดีโอนี้ ไม่ได้มีจุดประสงค์ให้คุณต้องเข้าใจว่าคลาสคืออะไร คลาสทำงานยังไง แล้วก็การประกาศคลาสแล้วก็การสร้างคลาส การใช้งานคลาสมีต้องทำยังไงแบบนี้นะครับ ที่ผมอยากให้คุณเห็นก็คือภาพลักษณ์ของมัน ซึ่งก็ง่ายๆครับ ก็มี เวลาคุณจะสร้างคลาสนะครับ ก็มีคลาสแบบนี้ แล้วก็ชื่อของมันนะครับ อันนี้ก็คือชื่อคลาส ผมจะกด enter ไปอย่าลืมนะครับ คลาสก็จบด้วย semicolon คล้ายๆกับ structure เลยใช่ไหมครับ เหมือนคุณประกาศ structure ก็คือ struct แล้วก็ struct text แล้วก็ open แล้วก็ close curly braces แล้วจากนั้น ก็จบด้วย semicolon นะครับผม แล้วในนี้ก็จะมี member ของมันอยู่นะครับ สมมติว่ามี int x แล้วก็แบบนี้ครับ int y แล้วก็ class เนี่ยก็จะประกาศไอจะ initialization member มันตรงนี้ไม่ได้ สมมติว่า x เท่ากับ 45 แบบนี้ครับ ถ้าผมจะลองรันดู มันก็จะรันไม่ผ่าน มันก็บอกว่า เห็นไหมครับ initialize member x มันไม่ยอมให้ initialization ในนี้ มันก็เหมือนกับ structure แค่นี้ครับ แต่ว่าคุณยังไม่ต้องสนใจว่ามันคืออะไรตอนนี้ว่า initialize ได้หรือไม่ได้ยังไง แค่นี้ครับ class ของมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ แต่ว่า class มันจะต่างกับ structure ตรงที่ว่ามันมี 3 section section แรกก็คือ public แบบนี้นะครับ ใน public เนี่ยคืออะไร ยังไม่ต้องไปสนใจครับ ก็คืออยากให้รู้แค่ว่ามันมี public นะ แล้วมันก็มี protect นะ แบบนี้ครับ แล้วมันก็มี private นะ แบบนี้นะครับผม ถ้าตามภาษาอังกฤษง่าย public ก็คือสาธารณะ protect ก็คือว่าปกป้องไว้ private ก็คือว่าพื้นที่พิเศษส่วนตัวแบบนี้นะครับ จากนั้นถ้าสมมุติว่าผมจะลองรันดู อะไรก็ได้นะครับ <laughs> เห็นไหมครับ เราก็จะรันผ่านแบบนี้นะครับ ที่เรียกว่าตรงนี้ก็คือว่าคลาสหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม เอาละครับ เมื่อคุณเห็นภาพลักษณ์ของคลาสแล้ว ผมก็อยากให้เห็นภาพรวมของ Object Object ก็แปลว่าวัตถุนะครับ ถ้าสมมุติในตามภาษาไทยครับ แปลว่าวัตถุในภาษาอังกฤษ ผมก็รู้สึกเอานะครับว่า Object ก็คือ Object สมมุติว่าโต๊ะคอมของคุณเนี่ย ก็มีหลาย ๆ Object มีทั้งลำโพงก็เป็น1 Object ใช่ไหมครับ คอมพิวเตอร์ก็เป็น1 Object คีย์บอร์ดก็เป็น1 Object เมาส์ก็เป็น1 Object ผมไม่ได้แปล Object เป็นภาษาไทยนะครับ ผมคิดว่า Object ก็คือ Object แค่นี้นะครับ โอเคครับ แล้วจากนั้นเราก็มาสร้าง Object กันก่อนเลย ในเมื่อมันมีหมาคอมใช่ไหมมีคลาสหมาคอม ผมก็จะสร้าง Object ของคลาสนี้นะครับผมหมาคอมแล้วก็สมมติว่าตรงนี้จะเป็น mob นะครับ อันนี้ย่อมาจาก m object นะครับ ไม่ใช่ mobile phone นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือ object นะครับ แล้วเวลา object จะใช้ member ของหมาคอมเนี่ย ก็ใช้ dot operator ก็ครับ ก็คือ mob x แบบนี้นะครับผม ถ้าสมมติว่าผมจะให้ไอเนี้ยมันเท่ากับ56 แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วผม print mob x มันก็จะ print 56 ให้เรานะครับผม จะลองรันดู แค่นี้นะครับ 56 วิดีโอนี้ก็คือว่านี่นะครับ class คือแบบนี้ object ก็คือเรียกชื่อ class มันแล้วก็สร้าง object เหมือนกับ int ไงครับผม ก็คือ int แล้วก็x y u อะไรก็ได้กันครับ อันนี้ก็คือว่าเป็น object ของชนิด int type อันนี้ก็เป็น object ของ class หมาคอม แค่นี้แหละครับผม แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ